ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้เราจะมารับชมการถอดรื้อตู้แอร์ครับของ Toyota Camry acv เจ็ดสิบ ครับปี สองพันสิบเก้า ครับ ก็รถคันนี้เข้ามาด้วยอาการ น้ำยา หล่อเย็นในระบบ ความร้อนหม้อน้ำขาดหายครับ ก็ ทางเจ้าของรถก็ไปเช็คที่ศูนย์ Toyota มาแล้วครับ ทางศูนย์แจ้งว่า ระบบฮีเตอร์น้ำร้อนภายในตู้แอร์รั่วครับ ก็ เดี๋ยวเราจะถอดรื้อตู้แอร์ออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยน แผงฮีเตอร์ใหม่ครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแผงฮีเตอร์รุ่นนี้เราจะต้องถอดรื้อตู้แอร์ออกมาครับ เพราะมันอยู่ติดกับตู้แอร์ครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดรื้อคอนโซลออกมาครับ เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ครับก็มาดูจุดที่ แผงฮีเตอร์รั่วครับ จะอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ จะเห็นว่าเป็นจุดสีชมพูแดงๆเนี่ยครับ เป็นคราบน้ำยาหล่อเย็นที่รั่วออกมาจากแผงฮีเตอร์ครับ ก็กระจายไปทั่วเลยครับเนี่ยครับ ครับขั้นตอนในการถอดภายนอกรถครับ ครับอยู่ในช่วงขั้นตอนการยกคอนโซลออกครับ ครับตำแหน่งตู้แอร์ก็จะอยู่ตรงกลางนี่ครับเดี๋ยวเราจะขยับคานเหล็กนี้ออกก่อนครับแล้วก็ ยกตู้แอร์ออกมาครับ ครับอยู่ในช่วงขั้นตอนการยกตู้แอร์ออกครับ นี่คือแผงฮีเตอร์ครับที่รั่วซึมครับ ครับนี่คือแผงฮีเตอร์ครับสภาพก็ รั่วค่อนข้างหลายจุดเหมือนกันครับนี่ครับ ก็เสื่อมสภาพครับ ครับก็สภาพตู้แอร์ที่เราถอดออกมาก็ ไม่ค่อยดีครับน่าจะมีจุดรั่วซึมด้วย เลยแนะนำให้ลูกค้า ว่าให้เปลี่ยนไปเลยครับเพราะว่าไหนๆรื้อแล้ว ลูกค้าก็ตกลงครับให้เราทำการเปลี่ยน ตู้แอร์ใบใหม่ได้เลยครับ ก็ฉีดล้างทำความสะอาดเปลือกตู้แอร์ครับ ก็มาดูอะไหล่ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ นี่คือแผงฮีเตอร์ครับ ก็เป็นอะไหล่แท้ครับหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ อันนี้คือตู้แอร์ครับหรือคอยล์เย็นครับก็เป็นอะไหล่แท้เดนโซ่ครับ คือ expansion valve ครับก็เป็นเดนโซ่ครับ นี่คือฟิลเตอร์กรองแอร์ครับ ความสะอาดภายในรถให้ลูกค้าครับ ครับขั้นตอนในการใส่ตู้แอร์กลับคืนครับ ครับขั้นตอนการใส่คอนโซลกลับคืนครับ ครับก็มาดูความเรียบร้อยครับตอนนี้น้ำยาแอร์เราก็เติมเต็มแล้วครับ ในช่วงการ test ระบบครับก็มาดูค่าเกจครับค่าเกจตอนนี้ก็ฝั่ง low ก็สามสิบครับ high pressure ก็ประมาณร้อย หกสิบครับก็ถือว่าใช้ได้ครับอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติครับ ท่อแอร์ก็หนาวครับ มาดูผลงานการประกอบภายในครับ ก็ดูอุณหภูมิก่อนครับ อุณหภูมิหน้าช่องแอร์ตอนนี้ก็ หกจุดเจ็ด ครับ ก็ลดลงต่อเนื่องครับ ดูงานประกอบภายในครับ นี่ครับงานประกอบ ทางร้านเราก็ประกอบ คอนโซลเข้าสู่ตำแหน่งเดิมทุกจุดครับน็อตก็ไม่มีเหลือครับ โอเคครับก็เรียบร้อยครับ Camry Hybrid acv เจ็ดสิบ ครับปี สองพันสิบเก้า ครับ ถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์แล้วก็แผงฮีตเตอร์ใหม่ครับ ก็ฝากกดติดตามผลงานจากทางร้านเราด้วยครับร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ครับท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่าจะนำรถเข้ามาเช็คกับทางร้านได้เลยครับร้านเราก็จะอยู่ ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ หรือว่าเยื้องๆกับวัดลาดปลาเค้าเนี่ยครับ ครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม